เข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Toyota Yaris ตัวนี้เป็นตัวท็อปหน้าใหม่เลยนะพี่ออกใหม่ป้ายแดงตัวนี้เกือบ 700,000 แต่วันนี้ราคาเหลือแค่ 500,000 กว่าเท่านั้นเอง ผ่อนเริ่มต้น 9,000 ได้รถปี 2023 ไปขับเลยนะครับ คันนี้ถือว่าคุ้มค่ามาก ออปชั่นบอกเลยว่าโคตรเยอะ ก่อนไปดูตัวรถก็ดูที่กุญแจก่อนแล้วกัน กุญแจเขาก็จะเป็น smart keyless นะ ดีไซน์ประมาณนี้ สวยงามนะฮะ ไม่ต้องเสียบไขสตาร์ทเลย ภายนอกดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะ ปกติเนาะตัวยาริสก็จะมีความหม่นๆเนาะแต่ตัวนี้ออกมาแบบทรงสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ไฟหน้าก็ได้เป็นโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime running light ให้ด้วยนะครับ ส่วนตัวตัดหมอกยังไม่มีนะสำหรับรุ่นนี้ แต่ว่าคันนี้แต่งสเกิร์ตมาให้รอบคันเลย สวยๆเลยนะ ได้กล้องรอบคันด้วยนะครับผม ส่วนโลโก้โตโยต้าก็ ดูมีความ luxury ขึ้นนะครับผม ก็จะเป็นแบบใสๆกิ้งๆแบบนี้เลย เทียบกับตัวหน้าเก่าเนาะ สมัยก่อนหน้าเก่าก็ได้แบบนี้เห็นไหม พอแบบนี้ก็ดูดีขึ้นมานะฮะกระจังหน้าสีดำนะครับผม แต่งด้วยสติกเกอร์สีแดงตัดสีขาวได้ลงตัวมากนะครับ ดีไซน์ประมาณนี้ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ แม็กได้เป็นแม็กขอบ 16 นะครับผมไม่ใช่สีขอบ 15 นะนี่วิธีดูนะพี่ วิธีดูก็ดูที่ตัว R นะนี่มันใกล้เคียงกัน 15 16นะบางทีอาจจะจำไม่ได้ วิธีดูง่ายๆเลยหลังตัว R นะนี่คือขอบแม็กเนาะเผื่อไปซื้อยางไปเปลี่ยนแม็กจะได้รู้ขนาดนะพี่วิธีดูเบื้องต้นประมาณนี้ ยางได้Bridgestone นะครับ สภาพดอกเหลือๆใหม่ๆอย่างนี้เลย แล้วก็ดูปียาง คันนี้ยางน่าจะไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะเพราะปีใหม่อยู่ แล้วเป็น Bridgestone ด้วย ยางปี 23 เลยนะครับผม มากับตัวรถเลยเนาะก็รถปี 23 ยางปี 23 นะครับผม กล้องรอบคันกระจกสีดำตัดตัวรถหลังคาดำด้วยนะคันนี้ตัวพรีเมียม กุญแจ keyless นะใช้งานง่ายดูตอนล็อกรถ กดนี้ก็ได้ ถ้าอยากปลดล็อกก็แค่ นี่เปิดได้เลยนะ ตรงกระจกมีblind spot ให้ด้วย ระบบความปลอดภัยโคตรแน่นนะครับผม ภายในประมาณนี้โคตรกิ๊บ ดูด้านข้างประตูได้สีแดงอย่างนี้นะครับผม แล้วก็กระจกออโต้ฝั่งคนขับ ปรับกระจกไฟฟ้า รับประกันโครงสร้างเดิม คันนี้มีระบบ i-Stop แล้วก็ปุ่มสตาร์ทให้ด้วยนะครับ ล็อกเลนมีด้วย พวงมาลัยได้multifunction นะฮะ ภายในใหม่มาก ส่วนเบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำแดงทรงสปอร์ต โคตรเท่โคตรเฟี้ยว เดี๋ยวมานั่งด้านในแล้วก็สตาร์ทโชว์ออปชันกันหน่อยนะ เป็นรถที่ไซส์เล็กที่ออปชันเยอะจริงๆ แค่กดปุ่มสตาร์ทเนาะไม่มีอะไรซับซ้อน เหยียบเบรกแล้วก็กดเลย นี่ เลขไมล์อยู่ที่ เท่าไหร่อุ้ยตอนสตาร์ทเท่นะ ไมล์62,000นะฮะ ประมาณนี้ หน้าจอตอนเปิดก็แบบนี้
ต้องชอบแน่ ๆ เพราะว่าพื้นที่ส่วนกลางใหญ่กว่า 1 ไร่ทั้งคลับเฮาส์สุดหรูสระว่ายน้ำระบบเกลือ
นะครับเพลงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ติดลิขสิทธิ์นะฮะ ปิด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 
ฟิตเนส สวนสาธารณะ สนามเด็กเล่น และระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง
เอา
อยากได้อยากได้ สอบถามเพิ่มเติมโทร 089 277 8000
นี่พวงมาลัย multifunction นะพี่ข้อดีกดพวงมาลัยได้เลย ปิดแค่นี้เองนะครับผม ก็หน้าจอเขาเป็นแบบสัมผัสด้วยนะ สามารถสัมผัสได้นี่วิทยุ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะฮะ วิดีโอ อันนี้ไม่ได้เชื่อมต่อไว้เนาะ ดูใช้งานง่ายนะ แล้วก็ตัวนี้นะกระจกได้เป็นตัดแสงแบบออโต้ด้วยนะ เอามีโฟกัสให้นี่กระจกตัดแสงแบบออโต้ด้วยนะครับคันนี้ สวยนะ ภายในแบบใหม่กิ๊บเลยคันนี้ดูดิ นี่ก็ดีไซน์เขาจะ ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วเขาก็จะใช้ดีไซน์ประมาณนี้เหมือนเดิมแอร์เป็นออโต้ด้วย เห็นไหมเป็นออโต้นะพอกดปุ๊บก็จะปรับแอร์เองอย่างนี้เลย โอ้โหแรงไปนะฮะเดี๋ยวลมเข้าใหม่ สวยนะคันนี้ ตรงนี้มีกระจกเป็นบานสไลด์ให้ด้วยนะ ใสกิ้งไฟส่องสว่างแยกฝั่งได้สีเหลือง เปิดสองฝั่งพร้อมกันก็ได้นะฮะ คันนี้ก็มีกระจกให้ สวยงามมากสำหรับคันนี้ เกียร์ออโต้อยู่แล้วเนาะ คอนโซลกลางใหม่ๆแบบนี้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่ชอบตัวท็อปกล้องรอบคันนะพี่เดี๋ยวลองเปิดให้ดู ใส่เกียร์ R ดูดิมีกล้องรอบคันด้วยนะครับสำหรับคันนี้เนาะ และความชัดนี่คือแบบชัดมากนะเนี่ย ไม่ใช่แบบกล้องแบบ อ่อนๆนะชัดนะ มีเส้นกะระยะแล้วดูดิสามารถดูได้หลายรูปแบบ 3D ดูว่าประตูสองฝั่งเนาะเผื่อถอยจอด อยากดูด้านหลังไม่ใช่ผิดปุ่มนี่ดูแค่ด้านหลังให้มันหน้าจอใหญ่ๆจะได้ชัดหน่อย หรือจะดูแบบรอบคันผสมผสานแต่ส่วนมากก็น่าจะใช้ออปชันนี้ก็น่าจะจบครบเนาะ อันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้ในสถานการณ์ไหนเนาะแต่บางคนเผื่อชอบเนาะส่วนอันนี้รู้สึกว่าใช้เข้าซองหรือแบบ ขอบประตูที่แบบเผื่อบางทีเข้าที่แคบๆเนาะอันนี้จะช่วยได้ อันนี้ก็ถอยหลังอันนี้จะเคยชินกับ อยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันมีมาค่อนข้างนานแล้วออปชันนี้ อันนี้ก็กลางๆดูได้ทุกแบบนะครับผม ก็ดี แต่ที่จริงแค่นี้ก็ชอบแล้วนะ รู้สึกว่าขับรถเนี่ยแค่กล้องนี้ก็จบละไม่ต้องอะไรมากมายเลยสำหรับตัวออปชันเนาะสวยมากคันนี้ตรง มานี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวลองไปดูด้านหลังดูบ้างอ่ะดับรถเลย ใช้นี่พอแล้ว ลืมใส่เกียร์คืน แล้วก็สตาร์ทก่อน แล้วก็ดับนี่แค่นี้เลย นะฮะใช้งานง่ายมาก นี่ ก็เดี๋ยวมาดูที่ด้านหลังต่อนะฮะ ด้านหลังนี่คือดีไซน์โคตรสวยนะครับ ดูดิ เบาะหลังนะมีที่พักแขนด้วยนะคันนี้แล้วก็ช่องเสียบเป็น เขาเรียกอะไร ไอโฟนสมัยใหม่นะ USB เล็กก็มี ผมมองไม่เห็น ลองซูมให้อ่ะเป็นเอาง่ายๆว่าเป็นรูแบบนี้เนาะภาษาบ้านๆไป IC นะครับผม สภาพกริบมาก ด้านหลัง ท่อหลอก4ตัวนะฮะท่อแท้ตัวเดียว แล้วก็พื้นที่การเก็บของคือเยอะนะรถ5ประตูเนาะข้อดีเลย พื้นที่การเก็บของคือเยอะมากเบาะสามารถพับได้ด้วยนะครับผม เบาะนี่คือพับลงไปได้นะปึ๊บนี่ใช้งานง่ายมือเดียวก็พับได้ นะพื้นที่การเก็บของก็จะเยอะขึ้นประมาณนี้เลย แล้วดูโครงสร้างเดิมนะไม่เคยถอดไม่เคยอะไรเลย สวยกริบนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ ยาริส โคตรเฟี้ยว ดูต่อนะ คอนโซลต่างๆนะครับ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำใหม่ ใหม่แบบใหม่เลยไม่มีริ้วรอยเลยไม่ต่างจากป้ายแดงคันนี้เอาตรง สวยนะ หาที่ติไม่เจอ หลังคาดำด้วยคันนี้ เป็นดีไซน์ที่ลงตัวมากนะครับ นี่ สำหรับใครที่ชอบคันนี้นะพี่ก็กดโฟกัสกัน ใครที่ชอบคันนี้นะพี่10คนแรกเนาะที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะว่าเก๋งประหยัดน้ำมันนะครับย้ำว่า10คนแรกเหมือนเดิมนี่แล้วก็ทักบ้านเขียวมาได้เลยที่ @123b มีโปรโมชั่นพิเศษให้นะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าคุ้มประหยัดน้ำมันออปชั่นเยอะ คือใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับสำหรับใครที่นึกไม่รู้จะเอารุ่นไหนผมแนะนำรุ่นนี้เลยถ้าผ่อนแบบฟรีดาวเริ่มต้นที่ 9,000 เท่านั้นเองซื้อสดอยู่ที่ประมาณ 500,000 กว่าเนาะซื้อสดลองมาขอราคาพิเศษดูได้ถ้าเป็นการซื้อสดก็อาจจะลดให้ได้นิดหน่อยนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ชอบนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยและอยากดูรุ่นไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยครับเดี๋ยวรีวิวคันต่อไปนะมีให้เลือกอีกเยอะ นี่เอทีตัว Premium Luxury ก็มีออปชันที่แบบได้กล้องรอบคันผมมีแบบนี้ ไม่ใช่คันข้างๆเลยไหมคันข้างๆ Premium Luxury พี่ ได้ออปชันกล้องรอบคันเผื่อแบบใครไม่ชอบ5ประตูนะอยากได้เป็น4ประตูก็มีเหมือนกันวันนี้ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ